อุ้ยตอนนี้ไม่เคยตอนนี้ไม่เคยชนะเลย
ตามพี่มาน้องถ้าน้องไม่เคยชนะน้องตามพี่มารับรองน้องรอดนี่ประกาศกล้าวประกาศกล้าว นายอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ข้างหน้าเรานี่เองนี่ ตามมาเลยนายนี่ดูนี่กระโดดกระโดดนี่กระโดดแล้วเด็กนี่เทคนิคนะ
เอาเอาเอาไม่ขึ้นอ่ะ
เทคนิคนะเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นโอ้โหหมามันรีบหมามันรีบปล่อยไปตายก่อนเฮ้ยแล้วดึงทำไมเราโหอุตส่าห์สอนไป <laughs> เฮ้ยปล่อย โอ้โห ไอ้สีชมพูนี่ใครวะเนี่ยอยู่ดีนำมาด้วย
มันมีความสนุกอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว
เอาเอาเอา
เดี๋ยวพี่จะเข้าที่หนึ่งให้น้องดูน้อง
เอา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  เฮ้ย
เล่นให้เด็กมันดูด่านนี้เขาบ่นกันว่ายากเดี๋ยวรู้ว่าใส่กางเกงแล้วไม่ยากเชื่อพี่
มาแล้วไงบอสใหญ่ บอสใหญ่ยืนคุม
อะไรนะ
บอสใหญ่ยืน
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไอ้สารเลวมายืน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเราลองกระโดดชนมันได้เป็นไง เอ้ามีคนผลักมันออกไปให้อ่ะโอ้โหขอบคุณพี่ไดโนเสาร์มาก เฮ้ยพี่โดน <laughs> อยู่ดีพี่โดนตี ยังได้อยู่นะแต่มีคนเข้าไปแค่หนึ่งคนเองนะ แล้วก็เล่าล้างท้ายพอสมควรเลยเอ้ยไม่ใช่อย่างนี้โธ่อยู่ดีก็แทงมาซะเร็ว มา ตลกตลกจะมาขี่หัวพี่น้อง โอ้ยน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วน้ำหลาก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 แล้ว โอ้โหทันทันทัน วัดใจกันหน่อยวัดใจกันหน่อย วัดใจกันแล้วเนี่ยจุดเนี้ย โอ้ยโอ้ยไปแล้วเอามึงดันกันไปก่อนแล้วกูเข้าก่อนแล้ว
บอสใหญ่โดนแล้วบอสใหญ่
ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไอ้มันคืออะไร
บอสใหญ่มาแล้ว
บอส
มาแล้วมาแล้ว
บอสใหญ่โดนทำร้าย มีคนพยายามเอาไอ้บอสใหญ่คืน ไอ้บอสใหญ่เข้ามาเนี่ย
ไม่เข้า
นี่ไงบอส โอ้โหขอบคุณพี่ไดโนเสาร์แห่งความยุติธรรมมากนะ ทำลายบอสใหญ่ไปเลย
โอ้ย
โอ้คลิปนี้ต้องต้องอัดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยผู้จัดการกับบอสใหญ่
ไม่ แล้วเมื่อกี้บอสใหญ่แม่งยืนคุมตรงเสาแบบยืนนิ่งมากอะ
เป็นไงมึงเจอเวรกรรมเข้าไปโอ้เอาอีกแล้วกลับมาแย่งหาอีกแล้วเข้าชิง
โอ้ย
เฮ้ยวิธีการปราบบอสใหญ่เป็นแบบนี้ <laughs> หน้าเหวอเลยทำเข้าไปเยอะ